ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ทริปเนี่ยดีเด็ดอร่อยจริงแน่ เอาร้านแบบเป็นตำนานขายดีอร่อย คนชอบกินคนพื้นเมืองมาเลกิน มาถึงนะนะต้องเด็ดจริงๆ คนดูหน้าร้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าไม่ได้จองไม่ได้กิน แต่วันนี้ต้องกินให้ได้ ว้าว นี่คือโรตีกระบองฮะเจ้าของร้านทำให้เองเลย ซึ่งร้านเนี่ยเขาเขาเรียกเป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนผัดซีอิ๊วดำอร่อยแค่ไหนนี่ดูจำวิธีในการทำของเขาเนี่ยคึกคักไฟแรง
มีโรตีเยอะมีโรตีจันไนโรตีบอมโรตีเตโลโรตีปลันตาโรตีบัตเตอร์โรตีอะไรเนี้ย
จี้ไงล่ะอ๋อเยอะ
我知啊，
อ๋อเฮ้ยพูดแต้จิ๋วได้เว้ยวันนี้
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย บอกเลยว่าวันนี้คลิปเนี้ยลุงมาที่มาเลเซีย เพื่อไปหาของกินอร่อยอร่อยตามสไตล์ของลุงอ้วนกินกะเที่ยว เวลาอาจจะมีน้อยลุงก็จะพยายามหาร้านเด็ดๆใน เค แอล นี้ให้มากที่สุดเอาไปฝากแฟนๆกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าลุงจะพาไปกิน พาไปเที่ยวที่ไหนใน เค แอล นี่ เจ้าถิ่นบอกร้านนี้เด็ดเด็ดยังไงครับ
เด็ดเป็นเหมือนลูกชิ้นนะลูกชิ้นทุกวันทำใหม่ไม่
ลูกชิ้นทำเองทุกวันต้องแปลอะไรยังไง
อืม แล้วพอมีวันทันซุปกับมีวันทัน
ซึ่งบอกว่าเป็นซุปเกี๊ยวที่อร่อยมาก เป็นลูกชิ้นปลา
อ่าปลาหมึก
ลูกชิ้นปลาหมึก ไม่ต้องพูดมากเลยหิว เข้าไปดูกันไป
The owner
โอ้ยนี่คือเจ้าของร้านเลยฮะ
打潮州嘅得唔得？
潮州
潮州嘅得唔得
潮州人
ต้านี่เกี้ยล่ะคุยนี้คุยนี้เนี่ยคุยอะไรเนี่ย
？OK，呢個啱啱整緊呢個豬肉丸啊，呢個好好食，啱啱做起。
อ่า อ่าเขาบอกว่าลูกชิ้นเนี่ยของเขาอร่อยมากเป็นลูกชิ้นทำใหม่ทุกวันเขาบอกลูกชิ้นที่นี่เด็ดมาก
เป็น ทำไม
ถามที่เปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
開咗幾耐？
十幾年咯呢度。
ประมาณสิบสองปี
十สองปี
我哋喺香港做咗廿三年，
之
อ๋อร้านเนี่ยมาจากฮ่องกงเปิดที่ฮ่องกงยี่สิบกว่าปีมาอยู่ที่มาเลเซียเปิดมาสิบสองปีแล้วอ่าโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินเองดีกว่าแล้วหิวละ
嗰啲你都做咗。你同佢哋有咩關係？
โอเค ตอนนี้เราก็เป็นมื้อแรกของมาเลเซีย อย่างเจ้าชามะนาวเนี่ยนะ เป็นสไตล์ฮ่องกงเลย ใส่เลมอน ใส่ชามาแล้วก็กระแทกกระแทก เหมือนคนฮ่องกงกินกันนี่แหละครับ เพราะว่าร้านนี้เปิดอยู่ฮ่องกง ยี่สิบสาม ปี แล้วก็มาเปิดที่มาเลสิบสอง ปีอะ แล้วก็ต่อไปก็คือ signature ของเขาเลยเขาบอกว่าอร่อยเด็ดก็คือเจ้าลูกชิ้นปลาผสมปลาหมึก เจ้าของร้านบอกเฮ้ยเขาทำเองทุกวันสดๆ เฮ้ยอร่อยรสชาติดีนะ แล้วเขาบอกมันมีแป้งด้วย อร่อยมาก ตอนนี้ก็เป็นเจ้าบะหมี่เกี๊ยวเขาก็บอกว่าเกี๊ยวเขาเนี่ยนะอร่อยจิ้มกับซอส vinegar ก็คือเป็นน้ำส้มสายชูบ้านเรานี่แหละ กุ้งเป็นกุ้งเลยอร่อยมาก บอกเลยว่ากินร้านเนี่ยนะ feel เหมือนอยู่ฮ่องกงไม่ได้ feel อยู่เหมือนมาเลเลย แล้วก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเขาเดิมทีเดียวเขาขายอยู่ฮ่องกงเส้นเขาก็ทำเองลูกชิ้นเขาก็ทำเอง ร้านนี้มาบ่อยไหม
มาบ่อยเลยลูกชิ้นนะเรปิงปองก็ได้นะ
เป็นปิงปองเลย
อย่างนี้
อ่าเด้งได้เขาบอกลูกชิ้นเด้งได้เออเห็นไหมครับท่านลองให้ดูลูกชิ้นเด้งได้อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้เนาะเต้าหู้ห่อไข่ห่อปลาเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันให้น้ำจิ้มมานี้ ข้างนอกนุ่มๆเหมือนเปลือกเต้าหู้นี่แหละก็หอมแล้วข้างในก็เป็นเหมือนคล้ายๆเต้าหู้ผสมกับเนื้อปลาที่เป็นลูกชิ้น ส่วนนี้อีกจานหนึ่งนะฮะลุงเห็นทุกโต๊ะเขาสั่งเลยมันเป็นข้าวหยกข้าวหยกก็เป็นอาหารคนแค่หรือฮักก้าความหอมความอร่อยก็จะแตกต่างกับแต่ละร้านไปซึ่งเป็นสูตรใครสูตรมันแล้วมาลองของที่นี่ของฮ่องกงมันก็อาจจะเป็นต้นตำรับของเขารสชาติอาจจะเป็นอีกอย่างเดี๋ยวลอง ถือว่าโอเคนะมันกลมกล่อมแล้วก็ไม่เค็มเกินไปเรียกว่ากินกำลังดีเลยอร่อยครับลองดูนี่เราก็มาสั่งกันแค่สี่อย่างเพราะเดี๋ยววันนี้ลุงจะลุยให้เยอะที่สุดเลยใน เค แอล นี่ครับ บอกเลยถ้ามามาเลยมีเวลามาย่านปูดูร้านลูกชิ้นนี่อร่อยมากยอมรับเลยฮะถ้าไม่ได้เจ้าถิ่นมาลุงก็ไม่ได้กินของอร่อยอย่างเงี้ยมาได้กันเลยร้านนี้เดี๋ยวลุงจะลงพิกัดเอาไว้ให้ครับจี้ไก่ละหอเจี๊ย
好食，
เพราะตัวหะจี้จะอะไร
嘿，呢個好食。
ตาเขาเสียมรอนางไรปูดูอะไรเจี๊ยจี้ไก่
好好好，再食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 。
ฮ่อ ฮ่อ ฮ่อเฮ้ยพูดแต่จิ๋วได้เว้ยวันนี้
放。
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
ตะกี้กินข้าวอบหม้อดินมาเรียบร้อยแล้วบอกจอร์จว่าเฮ้ยอยากกินข้าวมันไก่มาเลยจอร์จพามาเลยอันนี้คือร้าน
ไฟพอ
เฟยพอมันมีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไรเหมือนบ้านเราเลยนะแล้วมีบะหมี่ด้วยใช่ไหม
มีมีมีจกด้วย
ไอ้เฟย มีจ๊กด้วยเฟยพอนี่แปลว่าอะไร
ไฟพอเป็นอาม่าอ้วนอย่างนี้
เออเป็นอาม่าอ้วนแต่วันนี้วันนี้ลุงอ้วนแล้วอาม่าไม่อ้วนหรอกเพราะว่ากินเข้าไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวมันไก่เฟยพอกันครับว่าเด็ดสะดือแค่ไหนคนเต็มร้านครับ โอเคอันนี้เสร็จเรียบร้อยสั่งมาแล้วที่สั่งมาก็คือไก่เขาจะราดด้วยซีอิ๊วดำแต่ถ้าสิงคโปร์เนี่ยมันจะราดเป็นคล้ายๆเป็นซีอิ๊วขาวใช่ไหมฮะอันนี้ราดเป็นซีอิ๊วดำ ตัวเนื้อไก่นะที่นุ่มถามว่าต่างจากบ้านเราไหมลุงว่าไม่ต่างต่างตรงที่ซอสซีอิ๊วราดเท่านั้นเองบ้านเราไม่ได้นิยมเอาซีอิ๊วราดซีอิ๊วดำเนี่ยไม่เค็มนะออกหวานหอมแล้วสไตล์ของเขาก็คือเป็นจะมีเนี่ยถั่วงอกผัดซึ่งบางร้านที่ลุงเคยไปกินเนี่ยเขาจะเอาไก่เนี่ยโปะบนถั่วงอกเลยแต่ร้านนี้เขาแยกมาให้ก็เป็นถั่วงอกผัดซีอิ๊วโรยด้วยกระเทียมเจียว เป็นซีอิ๊วตัวเดียวกันออกหวานหอมน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเขาก็เป็นเป็นสไตล์เป็นสิงคโปร์ครับอันนี้ก็คือเป็นขิงบดกับน้ำมัน ที่หลีตานี่ไม่ใช่หรอกขิงมาเต็มๆนี่เรามาดูพริกส้มของเขาปกติเขาก็จะกินคู่กันนะแต่ลุงแยกกินดู ไม่จี๊ดจ๊าดนะส้มอ่อนๆเปรี้ยวอ่อนๆแต่ถ้าข้าวมันไก่พวกนี้นะไปจิ้มกับน้ำจิ้มไทยถือว่าสุดยอดเลยแล้วนี่มาดูยอดบอกเป็นเป็นชาซิวเป็นหมูแดงนะ อร่อยน่าจะเป็นท้องหมูมันมากซอสตัวนี้หวานเลยหวานเจี๊ยบน้ำผึ้งส่วนนี้ก็เป็นหมูกรอบ ส่วนอีกเมนูหนึ่งอันนี้ลุงไม่เคยกินจอร์จบอกว่าอันนี้คือหมูสามชั้นผัดซีอิ๊ว ไม่เร็วซีอิ๊วดำหวานแล้วผัดไปกับกระเทียมอร่อยครับอันนี้อร่อยเลยน่าโดนมากอันนี้ อันนี้เลยถ้าจะให้ลุงบอกอะไรอร่อยนะทุกอย่างอร่อยหมดฮะมาได้เลยร้านนี้ถั่วงอกก็ดีผัดออกมาได้ดีไก่นุ่มหมูสามชั้นอร่อยส่วนหมูแดงนี่อร่อยมากแล้วลุงก็ลง location ไว้เรียบร้อยแล้วถ้ามาไม่ยากเรียกแกร็บปักหมุดมาที่นี่ได้เลยร้านเฟยโป
ชิมไปทั่วโลก